บาท
นี่คืออันนี้คืออันนี้คือย่างรวมนะครับ
ยกเว้นจิ้มส้มอย่างเดียวครับที่เหลือได้หมดเลยครับ
ร้านนี้ก็ต้องวัดกันเรื่องน้ำจิ้มอ่าการมักด้วย
ได้ครับผม
นะฮะ
ลอง
ได้ครับ อันนี้คือห้าสิบบาทครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้
โทษนะครับ signature อีกอย่างหนึ่งของเราจะมด ลองเรามาจากแป้งนมนะครับ
ครับ
ครับผม
ไส้อั่วครับ
ครับผม คุ้มไหมครับผม
โอ้โหสีจะน่ากันอยู่ครับเนาะ
ข้างล่างนี่เลยครับ
โอเคมาเลยครับเดี๋ยวไอ้นำเลย
เต้เจมส์
โอ้
ทำ
เฮ้ยอีกะ อีกะ อีกะเนี่ยสอบกัน
โอ้โห
ไอ้ใส่อะไรไอ้ก็ใส่ใส่สักตีนใส่สักตีน
อ่าได้ได้ได้
นอกจากเดี๋ยวนี้แล้วปกติแล้วไอ้สั่งอย่างว่าครับ ลูกครับลูกครับอันนี้โดนแต่ลูก
อืมเนอะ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 
มา
อืม
อืม โอเค
หาไหนถึงมีมละ ครับช่วงอย่างแต่
โอเคไอ้ขอบคุณ
ครับเอาแก้วมาชง
อ๋อสวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการคิงมาหาฮาครับแล้วรอบนี้ครับผมมานี่ครับลำร้อยล้านครับมีร้านลาบนะเพราะว่าร้านลาบหรือว่าร้านลูกนั่นแหละนะสายไข่ธนัทนะครับมีอยู่นี่อยู่แถวนี้ครับอยู่แถวควงสิง อ่า นะครับ อยู่แถวควงสิงที่ผมได้มา รีวิวกันชัดๆนะไข่มากลูมากลาบมากอะไรลองเข้าไปดูครับชื่อว่าหลู้ไฮย์ ตามมือล่ะ
สกรรม
มาดูโอ้วันนี้มีร้านลู่ โอ้โหอันนี้สั่งแล้วยังไม่ได้กินกะ
กำลังสั่งลงมาลงเนี่ย
กำลังกำลังส่งมาแล้วครับ
กาลงเนี่ย โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าลู่ถูกต้องเหรอเพื่อน
ใช่ครับลู่เลือด
อ๋อแล้วแล้วเจ้าของร้านคนไหนวะ
อ่าเจ้าของร้าน
เดี๋ยวมาหาเจ้าของร้าน
ครับโอ้ลูกค้าเข้าขนาดเนาะ
ฮะ
ลูกค้าเข้าเนี่ยแมลงเนี่ยคนหน้าขนาดนั้นน่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ไอ้หกโมงป่ายไปแล้วคนหน้าขนาดเนาะ
มา มาแล้วมาแล้ว
เออ
นะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายๆนะครับว่าอันนี้คือเพื่อนผมเจมี่นะครับแล้วก็ไอโอมเพื่อนน่าจะมากินก่อนละ
เออมาละมาละมาละนี่เจ้าของร้าน
นะ อ๋อนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ชื่อไอ้อย่างไรครับ
ไอสันครับ
ไอสันไอสัน
อ๋อบอสันหลู้ไฮย์ครับ
อ๋อนี่คือหลู้ไฮย์
ครับผม
อ่านี่เลยนะไอ้หนอโอ้
ครับ
โอ้หลู้ไฮย์อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนี่คือผมส่วนตัวเนี่ยแบบ ชอบอยู่แต่ผมยังมองว่าส่วนผสมมันอะไรอย่างจะได้อย่างไรไอ้อันเนี้ยครับ
ลูกก็ต้องเลือดเลยนะครับ
อันนี้คือ
มีเลือดมีคนในมีหมี่กรอบครับ ปรุงด้วยเครื่องปรุง
อ๋อ
น้ำกระเทียมดองครับ
อ๋อ
พริกลาบครับ ถ้ามักเผ็ดนี่ครับพริกลาบครับ
คนอ่าคนคนมักเผ็ดเนาะ
อ่ามักเผ็ดใส่พริกลาบนะครับ
มักเพชรใส่พริกลาบไอ้สันครับถ้าไอ้สันขายอย่างเงี้ยถ้วยกี่บาทครับนี่
สี่สิบบาทครับผม
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับราคา
โอ้นี่อันยังโอ้โอ้นี่ครับเนี่ย
เบา
โอ้ยอุ้ยนี่นี่
อันนี้เป็น
มาแล้วที่สั่งเมื่อกี้อ๋อ
ลาบ
ลาบควาย
ๆลาบควายดิบ
อ๋อ ลาบควายดิบ
อันก็เอาลวดลวดอันรีวิวไปด้วยกันนะครับน้องต้องเปิ้ลให้สั่งกันใหม่แล้วเนาะ โทรมา วันนี้ต้มมาอย่างไร
ต้มยำกบครับ
ต้มยำกบ
อันนี้ต้มยำกบ
ทีเด็ดภูทรครับ
ไหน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 
โอ้กลเอาน่องให้มันดูหน่อยครับ
เออไหนไหนไหน
โอ้ว่า
อ
อื
ื
มเอา
ม
ตักมันหันตีนน่องหน่อยครับ
เออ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 
น้ำมันร้ายน้ำมันร้าย
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆมานะคือหลายๆคนอยากจะรู้ราคานะครับว่าราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทครับ
อาจารย์ครับ อันนี้สี่สิบบาทโหจานใหญ่มากดูในมือผมนะ
ครับผม แป้งซุกในร้านนี่หกสิบบาท
อันนี้นะครับส่วนนี้หกสิบบาทนี่น่าจะแปลงสูตรแล้วมั้งฮะ
หกสิบบาทครับ ครับ
แล้วก็อันนี้คือ
ลาบควายดิบ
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 มีไอ้ขี้ดูเลยนะไอ้ขี้ดู
กี่บาทได้กี่บาทครับอันนี้
ลาบควายดิบห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทโบราณราคาถ้าถ้าถามราคาท้องตลาดจะว่าแพงไปก่อน
ผมว่ามัน
นี่
ถูกนะครับถูกถูก
สมสมน้ำสมเนื้อแล้วก็
ไม่ใช่ถูกครับ มันราคาเนี่ยแต่ต้มยำโคมอ่ะที่อื่นมันแพงเออ
มันหายาก
อ๋อ
มันหายากราคานี่ถือว่าถูก
หายาก
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเป็นร้อย
อันร้อยเลยเหรอ
ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเป็นหลักร้อยครับแต่ที่นี่หกสิบบาทผมว่า ถูกมาก
นี่
อันนี้ครับอันนี้เหรอ
คนเมืองลืมมาได้ซ่า
พิซซ่าครับ
โอ้โหราคาครับไอ้ราคาอยู่ที่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ซ่าเนื้อ
โอ้ห้าสิบบาทอันนี้แก้ไขขอขอจิบน้ำด้วยครับ
เอาเลยครับกระเสิร์ฟไปแกเอาเลย
จิบจิบ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อย
น้ำเก๊กฮวยกันฮะอันนี้
อันนี้เอา ไว้ไว้ลุ่มออก
ขาดมาได้ ไอ้โอมสั่งน้ำปลาตะกำแล้ว
ไหนอ๋อ
อันนี้อันนี้เอา
พี่ใส่ไว้นะใส่มามาแล้วแต่อ่า
แล้ว
เออ
แล้วพักนี่ก็คืออยู่ในอยู่ในเมนูครับหรือว่า
ผักนี่เลือกเองนะครับมีเราจัดผักให้
อืม
เต็มที่นะครับเลือกได้เต็มที่ครับกินลาบต้องมีผักกับครับ
แม่นแม่นแม่นฮักครับ
โอ้ผักนี่คือวัตถุดิบที่ดี
ในการฮักครับ
ครับอันนี้ก็คือเทปนี้ถ้าใครหันผมผมจะดึงเข้าดึงออกเอาแบบเรียวๆจริงๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมมาเนาะ เจอจมูกดีครับแบบต้องได้เตรียมอย่างสักอย่างกันเลยเขาเป็นงานอยู่ละก็เลยถ่ายกันไปเลยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้ามักหวานนะใส่นี้นักนักเนาะ
อ๋อนี่คือ
นี่ถ้าชอบชอบหวานนะเป็นน้ำกระเทียมดองนะครับนี่
อ่า
อ๋อ
ก็ใส่ไป
โอ้โหนี่เลยครับ
ก็พอดีพอดี
อันนี้
แล้วก็
สักหน่อยก่อนสักหน่อยก่อน
ถ้าใครชอบเผ็ดนะครับใครชอบเผ็ดก็พริกลาบ
อันนี้คือพริกพริกลาบเหรอ
อ่า พริกลาบครับหอม
โอ้แม่นแม่นแม่น
ลาบ
ไม่ใช่พริกธรรมดาพริกป่นนี่ไม่ใช่เนาะ
อ่าอ่าก็เป็นพริกป่นแล้วก็มีส่วนผสมนะมีส่วนผสมของเครื่องเทศทางภาคเหนือนะครับก็เป็นพริกลาบ
แม่นแม่น
ความเผ็ดก็แล้วแต่ความชอบครับ
อันนี้อันนี้บางคนมามักไม่มักเผ็ดก็กินน้อยเดียว
ก็
อ่า
เออ
พอเป็นกระใส
อ๋อเดี๋ยวถามไอ้สันครับไอ้สันปกติแล้วเวลาคนมาคนไทยคนอื่นที่แบบว่ามามากินที่แบบใจบ้านเฮาเนี่ยเปิ้ลเปิ้ลปรุงอย่างนี้ป่ะครับ
พอเป็นกระใส
ก็แนะนำครับแล้วแต่ให้เขาชิมก่อนถ้า
อ๋อ
เขาชอบหวานชอบเผ็ดก็ให้เขาปรุงเพิ่มครับ บางคนเขาก็ไม่กินเผ็ดก็มีครับ
อ๋อ อันนี้
อันนี้ไม่
อันนี้
ชอบชอบ
ลืมไม่ลืมมีกรอบมีกรอบ
มีกรอบสำคัญ
อ่าโรยหน้าหน่อย
โอ้ อ่าโรยหน้าหน่อยแต่ก็
คือ
แล้วแต่ชอบ
อ่ะ
แม่น
แล้วแต่ชอบใครชอบนักชอบน้อย
มันน่ากินเพราะว่าคือ
ใส่เลยใส่อีเลยนะเออ
คือบางร้านนี่ บางร้านนี่ถามว่ามันเป็นเลือดแล้วบางครั้งมันมันดูมันดูน่ากลัวไปแต่นี่ดูสะอาดใช่ป่ะ
ครับ ครับครับ
โอ้นี่ใส่แล้วเลย
เราพิถีพิถันในการทำ
นี่ใส่อะไรเจมส์
อืม
บอกห้านะโอ้
อืม
อืม
เลือดย้อย
อ่านั่นนะ
เชี่ย เฮ้ยมันเอาแต่ว่ะ
มามักหวานมักหวานจ้าใส่จ้าอ่าลองดูลองดูดูอันนี้
ผมอันเนี้ย
โอ้
สไตล์จิมมี่มักหวาน มักหวานมักหวานผม
แล้วก็ แล้วก็เอาจอนวนกันเนี่ยครับ
ย้อนไปย้อนมันย้อนไปย้อนมัน
อ๋อ
น้อยหน่อย
คืออันนี้คือไอโอมมักมักเพชรนะคือคือ
อ่ามักเผ็ดหน่อยครับมักเผ็ดหน่อยก็พอดีนักฝาสองฝา
สายเพชรไอ้อมสายเพชร
อ่า สองฝาหน่อย
สี่สิบบาทนี่แพงไหมครับในในมุมมองของไอโอม
ไอ้ว่าหายากเลยสี่บาทเนาะ
ครับ
เนาะเออ
จริงๆมันไม่ได้หากินง่ายๆนะ
แม่น
จริงๆมันไม่ได้ว่าจะหากินอะไรกันง่ายๆนะครับ
ไอเจมส์คิงที่ที่ชูยังเจ็ด ที่ชู
คือ
ที่ชูเจ็ดกลางหน่อยเจมส์
จริงๆในราคาสี่สิบบาทผมคิดว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะฮะแล้ว
อ่า
เจ็ดแรกยิงกับเจ็ด
ก็ เราจะบาง
ไอ้เงาไอ้หมาเชียงยกเจ็ดอยู่
บางทีความอร่อยสี่สิบบาท
เครื่องเครื่องมันมัน
เกิน ใช่
เครื่องมันน่าเกิน
อ๋อ
อ่านี่แบบเพชรเฮ้ยต้อง
เนี่ย
อ่ะ
ถามไอ้สันเขาว่า วันหนึ่งเนี่ยขายได้น่ากว่าลูกเนี่ย ลูกนี่เออ
เออ
วันละหม้อครับสักสี่ทุ่มก็จะหมดครับหม้อ
คือหมดแล้วหมดเลย
ครับหมดแล้วหมดเลยครับ
จะอีกนี่คือมันมีมีมีทางที่จะกำทำไว้ละละละคืนไว้มาครับ
อันนี้มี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 เนี่ย
บ่มีครับ มันจะหมด
อันอัน
สี่ทุ่มนี่ก็หมดแล้วครับประมาณ
อันนี้อันนี้ครับหนังหมูมาก่อนไป
ครับผม
หนังหมูเนาะหนังหมูแล้วก็มี
หนังเครื่องในครับมีไม้แก้ว
มีหนังหมูมีอย่างพ่องไอ้อม
แคบหมูอ๋อนี่ตับมีตัวเหรอ
แน่นะครับ
อ๋อมีมี
มีตับ
มีตับอ๋อ
มีเครื่องใน
มีตับ
มีตับตับตัวว่ะเนาะ
มีเครื่องใน
อันนี้ผมมักตับพอกินแล้วเนอะอ่าลองเนาะ
เครื่องในหัวใจ
ตับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ได้ชมคลิปผมแล้วนะครับผ่านทาง YouTube นะครับเนาะกรุณาช่วยกดกดติดตามผมกำนะครับเนาะจะได้อ่าสร้างกำลังใจให้ผมทางอ้อมนะครับที่ลูกศรนะฮะชี้ไปเลยที่โลโก้สีชมพูนะครับผมหน้าตรงนี้เลยนะครับผมแล้วถ้าใครชมผ่าน Facebook นะครับเนาะก็ช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับว่าติดตามมีอยู่ข้างๆอะไรแหละครับเนาะจะได้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้ติดตามทันทีเลยมันจะเด้งไปหาพี่ปีไอไอป้าป้าน้องๆเลยนะครับผมนะมันก็เป็นการสร้างกำลังใจให้ผมทางอ้อมครับผมนะฝากกำนะครับ อันนี้อย่างครับวัยรุ่นครับ
นี่แหนมทอดทอดซี่โครง
อ๋อโอ้มามาเรื่อยๆเลยอดซ้อ มาเรื่อยๆเลยครับโอ้โหน่าได้ถามไอ้สารดีกว่า
นี่มันแหนม อ่ะ
แหนมซี่โครงทอดครับหกสิบบาทครับ
โอ้จะบอก เออเออ
อันนี้หกสิบบาท
ครับ
ไอ้สารได้กำให้บ้างครับเนี่ย
ได้ครับได้นิดนิดนิดหน่อยครับ
ได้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 นิด
เราเอากำไรเยอะครับ
โอ้ครับอันนี้ผมน่าจะไหวอยู่อ่ะผมลองดู
ไม่ลืมครับเนาะเอาหนึ่งเนาะ
อ๋อนี่แหนมมีน้ำจิ้มได้ไหมหมอหมีครับ
อันนี้
นิดแหนมแหนมเอียด
แหนมแหนมซี่โครงนี่มัน
เออ
มันมันจำเป็นต้องใช้น้ำจิ้มครับเพราะว่ามันอร่อยในตัวมันมักมาแล้ว
อ๋อครับเอาใส่ละตะกี้เขาใส่ลูกกันผมลองใส่นี่ต่อนะ
ลำเนื้อดิบอ่ะเฮ้ยไอ้อมบด
อืม อืม นอกจากร้านไอสันจะดังเรื่องลู่แล้วนะครับเนาะอาหารอย่างอื่นเปิ้ลก็ยังเด็ดเลยทีเดียวนะครับเนาะถ้ากินแบบข้าวนึ่งแล้วเนาะเหนียวคอติดคอครับต้องมีน้ำซุปน้ำแซ่บนะ น้ำล้างคอโอ้โหแต่ขอบอกเลยว่าน้ำต้มยำหรือว่าน้ำซุปนะต้มแซ่บอย่างเนี้ยโอ้โหน้ำมันร้ายนะครับถ้าจะได้ก็ต้องลองมาจิ้มดูนะครับหีบน้ำไปโสดๆสับๆเนาะกับข้าวแน่นๆอื้อหือข้าวนึ่งเนาะยากการมาอิดๆร้านนี้เลยนะครับขอแนะนำครับก็อยู่ตั้งพานครับตั้งไผ่ควงสิงนะถ้าใครกึดบอกออกก็งูง่ายๆว่าถ้ามาตังแม่ริมเนาะเจอควงสิงเลี้ยวขวาครับซื้อไปครับซื้อไปร้านมันจะอยู่ซ้ายครับนะตรงข้ามกับสนามฟุตบอลของเจ็ดยอดท่านน้อยเดียวบ่ได้หลู้ไฮเวย์ครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์กันเรื่องเส้นทางนะครับง่ายๆเลยทีเดียวนะครับผมลากก็รวมไปถึงครับร้านค้าร้านไหนนะครับที่อยากจะให้เราไปถ่ายทำรายการนะไม่ว่าจะเป็นร้านข้างทางรากหญ้าอย่างไรก็ตามอยู่บนห้างอยู่ที่ไหนก็ตามครับร้านธรรมดาร้านหรูร้านติดกระจกร้านใส่แอร์ติดต่อเข้ามาครับถ้ากับข้าวลำผมยินดีที่จะไปรีวิวเลยนะครับในช่วงโควิดนี้นะอันนี้ประชาสัมพันธ์กันตัวนะถ้าจะได้ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับผม อ่ะก่อนไปอาจารย์ครับ
ครับผม
ขอฝากร้านสักหน่อยพี่ไหนๆก็มาละ
ครับผมฝากร้านนะครับ
ฝากรายการผมหน่อย
ร้านหลู้ไฮเวย์อยู่ถนนเชียงใหม่ลำปางนะครับ เส้น จากสี่แยกข่วงสิงห์มาทาง วัดเจ็ดยอด สองร้อยห้าสิบเมตรครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งเดียวกับร้านเต๋อตำระเบิดครับ ฝั่งเดียวครับ
โอ้
ประมาณนี้ลูกค้าก็ประมาณนี้ครับห้าหกโมงลูกค้าเราก็เข้าแล้วครับ
ก็เจ้าเนาะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับผม
ครับ เปิดห้าโมงเย็น ปิดเที่ยงคืนครับ ยี่สิบนาฬิกาดึกๆเรามีดนตรีสดครับ มีโฟกซอง สบายๆ
แน่
กินลาบกันไปดื่มเครื่องดื่มกันไปแล้วก็ ฟังเพลงเบาๆชิลๆนะครับ
โอ้โหนะครับโอเคครับอันแล้วนี่ก็คือเสียงของเจ้าของร้านนะครับถ้าอย่างไรใครชอบใจร้านไหนหรือว่าอยากจะมาหรือว่ามาแล้วนะครับชอบใจร้านนี้ครับ ช่วยชมช่วยแชร์ช่วย subscribe นะครับช่วยแชร์ เพื่อไอ้เปิดชิงรางวัลลำร้อยล้านจากรายการผมตัวนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ